ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้ พระเจ้าทรงมอบช่วงเวลานี้เพื่อคุณจะยอมรับให้ตัวเองช้าลง และสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้คุณหลับตาลง และค่อยๆวางศีรษะของคุณลงบนหมอน พระองค์ทรงอยู่ที่นี่เพื่อต้อนรับคุณในแบบที่คุณเป็น ขณะที่เราเข้าสู่เวลาแห่งการใคร่ครวญในคืนนี้ ให้คุณอยู่ในท่าที่สบายที่สุด หายใจเข้าออกลึกๆ ปล่อยวางวันนี้ลง ขณะที่คุณเข้ามาอยู่ในการทรงสถิต และสันติสุขแห่งพระบิดาบนสวรรค์ ให้คุณเข้ามาและรู้จักพระกำลังและฤทธิเดชของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดในชีวิตคุณจะมีพละกำลังมากกว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์ทรงทราบว่าเรารู้สึกท่วมท้นเพียงใด เมื่อเราต้องเผชิญความท้าทายมากมาย และพบปะกับคนที่ติดต่อสัมพันธ์ด้วยยาก เราขอมอบวางการต่อสู้เหล่านั้นให้กับพระองค์ในคืนนี้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะ โปรดเตือนใจเราในคืนนี้ถึงการครอบครองอันเปี่ยมด้วยฤทธิเดชเหนือเราและสถานการณ์ของเรา ผู้เขียนสดุดีบทที่ 93 ข้อ 3-4 กล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ กระแสน้ำได้คะนอง กระแสน้ำได้คะนองเสียง กระแสน้ำคะนองเสียงกึกก้อง พระยาเวห์ผู้ทรงอยู่ในที่สูงนั้นทรงมหิทธิฤทธิ์ ยิ่งกว่าเสียงของน้ำมากหลาย ยิ่งกว่าคลื่นยักษ์ในทะเลหลายครั้งที่พระคัมภีร์เปรียบฤดูกาลแห่งความยากลำบากและเจ็บปวดใจ ว่าเป็นเหมือนการอยู่ในพายุท่ามกลางทะเล คลื่นใหญ่ยกตัวขึ้นมาราวกับจะกลืนกินเรา เรารู้สึกท่วมท้น เรากลัวพายุร้ายที่โหมกระหน่ำอยู่รอบตัวเรา และเริ่มสงสัยว่าเราจะรอดไปได้อย่างไร พระเจ้าทรงต้องการให้เราระลึกว่า พระองค์ทรงอยู่กับเราในท่ามกลางพายุนั้น ขณะที่สิ่งนี้เป็นความจริง พระวจนะในคืนนี้เตือนใจเราถึงบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมา นั่นคือ พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือพายุนั้นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคลื่นเหล่านั้นจะทรงพลังแค่ไหน พระยาเวห์ผู้ทรงอยู่ในที่สูงนั้นทรงมหิทธิฤทธิ์ ยิ่งกว่าเสียงของน้ำมากหลาย ยิ่งกว่าคลื่นยักษ์ในทะเล ปัญหาของคุณ ความกลัวของคุณ ฤดูกาลแห่งความเจ็บปวดอันไม่รู้จบของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าของคุณ พระองค์ทรงปกครองเหนือคุณ และเหนือพายุในชีวิตของคุณเช่นกันอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ในยามที่คลื่นยกตัวขึ้นมาบดบังพระบัลลังก์ของพระองค์ก็ตาม ฤทธิอำนาจและสิทธิอำนาจของพระเจ้าเคยเลือนหายไปจากสายตาของคุณหรือไม่ คุณเคยสงสัยในการทรงสถิต และในความดีงามของพระองค์เมื่อคุณพบกับความเจ็บปวดในชีวิตหรือไม่ ให้คุณเข้ามาและใคร่ครวญความจริงที่ว่า พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพเหนือสิ่งใดๆที่คุณเคยพบเจอ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้คุณผ่อนคลายทุกส่วนในร่างกายลง เริ่มจากเท้าของคุณขึ้นมา และเมื่อขึ้นมาถึงดวงตาของคุณ ให้คุณจินตนาการว่า คุณสามารถมองเห็นเข้าไปในความคิดของคุณเองได้ ปิดสวิตช์ทุกความคิดที่เข้ามารบกวนจิตใจ วางเหตุการณ์ต่างๆของวันนี้ลง และปิดประตูให้กับสิ่งต่างๆที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน เวลานี้ให้คุณเข้ามาพักอยู่ในการทรงสถิตอันสงบของพระเจ้า ที่ที่พระองค์กำลังรอฟังคำอธิษฐานของคุณ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ โปรดเปิดดวงตาของเราให้เห็นพระบัลลังก์ของพระองค์ที่ครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง แม้กระทั่งพายุร้ายที่สุด ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเปี่ยมฤทธานุภาพเหนือสิ่งใดๆที่เราเคยพบมา องค์พระผู้เป็นเจ้า เราอยากอธิษฐานให้พายุหายไป แต่บางครั้งพระองค์ก็ทรงอนุญาตให้มันยังพัดโหมอยู่ โปรดตรัสถ้อยคำแห่งสันติสุขและการปลอบโยนสู่ใจเรา แม้ในยามแห่งความสับสนวุ่นวาย โปรดยกสายตาเราให้เห็นว่า พระองค์ทรงปกครอง และครอบครองอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ผู้เขียนสดุดีบทที่ 93 ข้อ 1-2 กล่าวว่า พระยาเวห์ทรงครอบครอง พระองค์ทรงสวมความยิ่งใหญ่ พระยาเวห์ทรงสวมพละกำลัง ทรงข้าพระองค์เอง พิภพได้สถาปนาไว้อย่างมั่นคง มันจะไม่สั่นคลอน พระที่นั่งของพระองค์ได้สถาปนาไว้แล้วตั้งแต่กาลดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่นิรันดร์กาล พระองค์ทรงดำรงอยู่ ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้เรานอนหลับในคืนนี้ ด้วยใจที่เต็มไปด้วยภาพของพระองค์ ที่เต็มไปด้วยพระสง่าราศีและเดชานุภาพ แน่นอนที่เราจะปลอดภัย เมื่อเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ผู้ทรงเข้มแข็ง พระองค์ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาล ไม่มีปัญหาใดที่จะเอาชนะพระองค์ได้ ดังนั้นเราจึงตั้งความหวังของเราในพระองค์แต่เพียงผู้เดียวอีกครั้ง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน